สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับผม Lambretta นะครับผม Special V200 นะฮะ คันนี้นะครับสภาพสวยมากนะครับ มีของแต่งด้วยนะครับ ขายได้ไปนะฮะ คันนี้สวยมาก ชุดสีนะครับ เป็นสีดำเดิมๆนะครับผม อาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนนะครับ บ้างตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ ยางหน้าหลังดอกเต็มนะครับผม รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ นะครับ ท่อนะครับเป็นท่อแต่งนะฮะ ของโยชิมุระนะครับผม ท่อสวยมากนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ข้างเดิมนะครับ ไม่ดังไม่ควันใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มาพร้อมกล่องหลังให้นะครับผม ทะเบียนกรุงเทพนะครับ 995 นะฮะ ทรงสวยนะครับ พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะคันนี้ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ กุญแจสำรองมีครบหมดนะฮะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับ เลขไมล์แค่ 1,778 กิโลเมตรแท้นะครับผม ย้ำว่าไมล์แท้นะฮะ ท่อออกเสียงนุ่มๆทุ้มๆนะครับ ไม่ดังจนเกินไปนะครับ โดยรวมดูดีมากนะครับ สภาพใหม่มาก ยางหน้าหลังดอกเต็มเลยนะครับผม รถมือเดียวนะฮะ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะฮะ อยู่ที่ 67,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ